ในชั่วโมงนี้อย่างที่บอกนะคุณผู้ฟัง คือปกติแล้วเนี่ยจะมีช่วงของตำรวจไซเบอร์เตือนภัยวันพรุ่งนี้นะคะ แต่เผอิญพรุ่งนี้เนี่ยรองโตติดภารกิจนะคะ ก็เลยขอขยับมาเป็นวันนี้ โอ้ รองโตน่ารักมากเลยนะคะ เพราะว่ายังมีภัยเรื่องราวมากมายที่จะมาเตือนคุณผู้ฟังเนาะ อ่ะ ถ้างั้นไปกันเลยในช่วงของตำรวจไซเบอร์เตือนภัย
รู้เท่าทันกลโกง เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพในช่วงตำรวจไซเบอร์เตือนภัย
ตำรวจไซเบอร์เตือนภัยค่ะ กับพันตำรวจโทศักดิ์สิทธิ์ชูบุญเรืองนะคะ เอ่อ ซึ่งเป็นรองผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ บกสอทห้า นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษนะ สวัสดีรองโตค่ะ
ครับผม สวัสดีครับพี่ปุ้มครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังสภ
ค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ทุกท่านด้วยนะครับ
นะ ปกติเราเจอกันวันพุธเนาะ แต่ว่าพอดีพรุ่งนี้เนี่ย รองโตไม่ว่าง น่ารักมากเลย อุตส่าห์สละเวลามาในวันนี้นะคะ น่ารักจริง
ใช่ครับผมพอดีติดภารกิจแต่ว่ามัน มันไม่น่าจะเว้นว่างได้เนื่องจาก
ๆนะ
ยังมีผู้เสียหายจำนวนมากครับที่ยังโดนหลอกอยู่นะครับ
อืม นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาคุยอะไรนะคะ
แล้วก็ยิ่งช่วงนี้ ใช่ครับ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยแหละครับที่จะมาเตือนภัยกันวันนี้แหละสำคัญมากเลยครับเรื่องนี้
อา
โดนหลอกกันเยอะครับช่วงนี้ครับ
ๆกำลังฮิตเลย ตุ๊กตา LABUBU ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตุ๊กตา LABUBU ครับ
โอ้กำลังฮิตเลย
นะครับเราก็
รองโตสะสมบ้างไหมคะเนี่ย
ผมเอาจริงๆผมยังไม่รู้จักเลยครับ มันคือตัวอะไรครับ <chuckles>
ค่ะ <laughs> เป็นตุ๊กตาที่แบบว่าตาโต
นะครับ
หูยาว ปากกว้าง ฟันแหลมแต่ก็น่ารัก
แต่เห็นจากรูปอาจากรูปก็น่ารักดีนะครับ น่ารักดีแต่ไอ้ความน่ารักของมันเนี่ยครับ
อา น่ารักดีค่ะ
มันแผงมาด้วย แฝงมาด้วยภัยอันตราย ซึ่งมีคนโดนหลอกเป็นจำนวนปริมาณ เท่าที่ทราบเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับ
ค่ะ
ความเสียหายก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม อืม ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้มีน้องลิซ่า BLACKPINK อะ เขาโพสต์ลง
ครับ
เอ่อคู่กับไอ้ตุ๊กตาตัวนี้แหละ
<clears throat>
ไอ้ LABUBU นี่แหละ ปรากฏว่าอุ๊ย รอง
อ๋อ
ราคาขึ้นสูง
ก็เลยดังเลยใช่ไหมครับ
ใช่คือมัน
ครับ
มันดังมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ มันดังมาก่อนหน้านี้ในราคาที่ระดับหนึ่ง แต่พอน้องลิซ่าเอามาโพสต์ลงเนี่ย
ครับ
โอ้โฮ ราคาน่าจะเกือบเท่าตัวค่ะ
ก็เคยไปดูในตู้ไอ้ Pop Mart อะครับ สีเหลือง ๆ ที่อยู่ตามห้างอะเนาะ
เออ ๆๆไอ้ที่คีบ
ก็เคยไปกดเหมือนกันพอดี
ๆอะเนาะ เออ
ครับ พอดีลูกชายก็เล่น แต่ว่า แต่ว่าไป ไปดูตัวอื่นอะนะครับ ตัวแบบ Transformers อะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆ ค่ะ
ไม่ได้ดูตัวนี้เท่าไร
อืม ๆ
อ๋อก็เพิ่งมาทราบว่าเขานิยมกันนะครับ
ค่ะ
ตอนโดนหลอกกันเยอะๆนี่แหละครับ ก็เลยมาทราบกันว่าอ๋อ
อืม
มันเป็นอย่างงี้นี่เองนะครับ
แล้วมันหลอกยังไงอะคะ?
ครับ คือเรื่องของการหลอกตุ๊กตา LABUBU เนี่ยนะครับ มันก็ พอดีมีข่าวจาก จากทางกระทรวงดิจิทัลนะครับ จาก ดี อี เนี่ย
ค่ะ
สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ซึ่งร่วมกับตำรวจไซเบอร์เราอยู่แล้วนะฮะ นะครับ
อืม
เขาก็ได้ได้มา ได้มาเตือนภัยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า มีผู้เสียหายนะครับได้สั่งซื้อตุ๊กตา LABUBU ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมผ่านทางช่องทางของ X นะครับ แล้วก็โอนชำระเงินจำนวน
ค่ะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท หลังจากโอนเงินเสร็จแล้วก็ไม่สามารถติดต่อผู้ขายได้อีกต่อไปนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
เราก็เลย มาทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็ ไปไล่ดูในระบบนะครับซึ่ง ระบบเนี่ยมันมันยังคงแยกออกมาไม่ได้เนาะว่ามีคนถูกหลอกจากไอ้การหลอกขายตุ๊กตา
อืม
LABUBU เนี่ยเท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ
วิธีการหลอกเนี่ยเขาหลอกอย่างนี้ครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับวิธีการหลอกเขาจะหลอกเนี่ยคือหนึ่ง
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับไอ้ไอ้ขั้นตอนของการหลอกการซื้อขายของก็คือหนึ่ง ซื้อสินค้าไม่ได้รับสินค้าก็คือโอนเงินไป
อืม
แล้วปิดเลยบิดเลยนั่นเองนะครับติดต่อไม่ได้
ค่ะ อืม
ข้อสองครับ ซื้อไปแล้วครับแต่รับสิ่งของรับตุ๊กตา LABUBU ไม่ตรงปก
อา
อ่าซื้อ LABUBU ตัวแบบนี้เลยออกมาเป็นตุ๊กตาโดเรมอนพลาสติกนะครับอะไรแบบนั้น
ค่ะ <chuckles>
นะครับ
ค่ะ
อ่าเขาเรียกไม่ตรงปกไม่ตรงปก ข้อต่อมาครับก็คือซื้อสินค้าที่ได้รับซื้อสินค้าแต่ได้รับสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ
เออ ค่ะ
อ่าอยากได้ตัวราคาเท่านี้พันสองพันว่าไปนะครับไปตุ๊กตาผ้า
เออได้มาตัวอะไรก็ไม่รู้เออ
ตัวละห้าบาทสิบบาทอ่านั่นนะครับ
ค่ะ
ลักษณะประมาณนี้ ซึ่งอย่างนี้ครับมิจฉาชีพนะครับเขาจะฉวยโอกาส มองหาสินค้าที่ประชาชนสนใจเป็นจำนวนมากในช่วงเวลานั้นๆนะครับเหมือนทุกครั้งที่เราคุยกันเลย
อืมค่ะ
ครั้งก่อนเป็นทุเรียน
ค่ะ อา
นะครับตอนนี้ทุเรียนเริ่มหมดมะม่วงเริ่มหมดนะครับก็จะเป็นอันนี้ละกันนิยมกันเนาะก็เป็นตุ๊กตา
ค่ะ
LABUBU
LABUBU อา
นะครับ เริ่มจากอะไรครับจากการสร้างเพจ Facebook ปลอมขึ้นมาก่อนครับแล้วก็ตั้งชื่อเพจให้เหมือนหรือคล้ายคลึงกับเพจ
ค่ะ
Facebook ที่มีการซื้อขายสินค้าจริง
อา
นะครับ ประกอบกับคัดลอกรูปภาพสินค้าเนื้อหาโปรโมชั่นจากเพจจริงเนี่ย มาใช้ให้เพจเนี่ยมีความ เคลื่อนไหวแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการขายสินค้าในราคาถูกกว่าปกติ นะครับมีการการันตีสินค้ารีวิวสินค้าปลอมจากบัญชี Facebook อวตาร นะครับมีการหลอกลวงซื้อขายสินค้า
ค่ะ
ที่ได้ทรัพย์สินเป็นจำนวนมากแล้วนะครับก็จะเปลี่ยน Facebook เปลี่ยนชื่อแล้วก็หลอกลวงขายสินค้าอื่นไปเรื่อยๆนอกจากนี้มิจฉาชีพก็ยังได้ใช้วิธีการนะครับในการซื้อบัญชี
ค่ะ
Facebook ที่มีผู้ติดตามจำนวนมากนะครับแล้วก็มาสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ประชาชน เป็นจำนวนมากนะครับยกตัวอย่างที่ผ่านมาก็
อืม
เช่นอะไรฮะเช่นการหลอกขายทุเรียน นะครับในช่วงเทศกาลผลไม้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับซึ่ง ที่เข้าไปตรวจสอบตาม Facebook ต่างๆในการแจ้งเตือนภัยพวกนี้ครับก็จะเป็นลักษณะ หนึ่งก็คือเพจปลอมเลยนะครับเพจปลอมมาเลยแต่ไกลเลยนะครับมาสร้าง
ค่ะ
ข้อสองครับ บุคคล ไปแฝงอยู่มิจฉาชีพเนี่ยไปแฝงอยู่ในกลุ่มของซื้อขายตุ๊กตา LABUBU นะครับ
อืม
ในกลุ่มซื้อขายต่างๆ แล้วก็โพสต์ขายนะครับเนี่ยครับซื้อขาย Pop Mart LABUBU อะไรต่างๆเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการสร้างเพจเนาะเพจ Facebook
อา
คนก็จะมารวมกันนะครับ รวมทั้งเหยื่อรวมทั้งมิจฉาชีพก็รวมกันอยู่ในนั้นแหละครับ
ค่ะ
ก็สนุกกันเลยคราวนี้ เขาก็จะโพสต์ขายสินค้าตุ๊กตาอย่างเช่น ตัวละ สองพัน บาทนะครับ
อืม
ถ้าซื้อ สอง ตัวเหลือ สามพันห้าร้อย ซื้อ สาม ตัวเหลือตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย อะไรแบบนี้ว่าไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อโอนเงินปุ๊บก็ปิดเลยครับบล็อกเลย
อื
นะครับ
ม
บล็อกเลยหายเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคราวนี้เนี่ยนอกจากผู้ปกครองที่โดนแล้วเนี่ยจากการตรวจสอบเนี่ยเป็นเด็กก็จำนวนมากนะครับ
อืม ค่ะ
เด็กน้อยมัธยมเด็กน้อยนะครับซึ่งเอาเก็บเงินเก็บทองมา
โอ้กำลังฮิต เลยอา ค่ะ
ใช่ฮะก็อยากมีอยากได้เนาะเหมือนเพื่อนนะครับ ก็ถูกหลอกไปก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
คราวนี้
ตัวเลขคนโดน ตัวเลขคนถูกหลอกนี่ก็ ก็น่าจะเยอะอยู่นะคะ
ครับตัวเลขก็มีจำนวนมากนะครับ แต่ว่าเราเราเรากำลังพยายามที่จะแยกว่าคือคือในระบบเนี่ยครับมันจะเป็นในเรื่องของการเอ่อเรื่องของเรื่องของการถูกหลอกขายสินค้าไปภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ที่ไม่ได้แยกมาโดยปกตินะครับ
อืม
จากการเข้าไปดูในในกลุ่มแบบเตือนภัยของของผู้ที่ถูกหลอกลักษณะนี้ก็มีจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ความเสียหายก็แตกต่างกันไปครับ
อืม
แล้วแต่มากน้อยนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ คราวนี้เราต้องมาดูวิธีการแล้วกันว่าเราถ้าเราอยากได้ตุ๊กตา LABUBU สักตัวหนึ่งนะครับ ใน Facebook เนี่ยเราจะซื้อยังไงดีไม่ให้โดนหลอก
อา
เนาะ ดีไหมฮะเราจะทำยังไงดีวิธีการ
ค่ะ
วิธีการหนึ่งเลยครับหนึ่งเลยครับ เราแนะนำอย่างนี้ครับหลีกเลี่ยงการซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ดีที่สุด
อืม จริง ๆ มันก็มีวางขายนะตามห้างตามอะไร แต่ว่าราคาอาจจะสูงกว่า ถ้าเราจะซื้อออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือบางทีอยากได้ ผมไม่รู้เข้าใจถูกไหมนะก็คือเท่าที่ดูก็คืออยากได้ไอ้ตัวที่มันพิเศษไอ้สีที่มันพิเศษถูกไหมครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าไปกล่องสุ่มตามห้างเนี่ย
ๆ อา
อาจจะมันเป็นกล่องสุ่มเนาะมันเราไม่เห็นข้างในว่าจะได้ตัวไหนบางทีได้มาตัวที่ซ้ำแล้วอะไรแล้ว
เออ อาจจะไม่ได้ตัวที่เราอยากได้ อา
ใช่ครับก็เลยไปหาซื้อไอ้ตัวที่เราต้องการแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้ถูกหลอกเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งหลีกเลี่ยงการซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ก็จะมีคนถามว่าอ้าวแล้วเขาอยากได้สีเนี้ยเขาจะทำยังไงล่ะถ้ามีคนโพสต์ขาย
อืม นั่นน่ะสิ
นัดเจอสิครับอานัดเจอสิครับ
อ๋อ อา
ครับนัดเจอกันเลยครับนัดเจอกันเลยครับหลีกเลี่ยงเลยครับไอ้ที่พวกที่ไม่มีหน้าร้านพวก
ค่ะ อื
Facebook อวตารอะไรเงี้ยอย่าให้ความโลภเข้าครอบงำอย่าให้ความอยากได้นะครับมาเป็นตัวนำนัดเจอกันครับมาเจอกันเลยดีกว่าตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ อายื่น ยื่นสตางค์ยื่นตุ๊กตุง
โอนเงิน
ตุ๊กตุนตุ๊กตากันเลย อย่างงั้นดีกว่า
อาถูกครับยื่นหมูยื่นแมวเนี่ยง่ายสุดแล้วครับผมว่านะครับ
ค่ะอืม
เราสู้เราโอนเงินไปแล้วอาจจะได้คืนไม่ได้คืนเราสู้เขาไกลหน่อยเรานั่งรถไปเลยดีกว่าถ้าอย่างงั้นนะครับไปเจอกันตัวต่อตัวเลยนะครับ
ค่ะ อา
ไปหลายๆคนนะครับอย่าไปคนเดียวนะเดี๋ยวไปโดนหลอกอีกนะครับ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
ต่อมาครับ อยากให้ระมัดระวังการซื้อสินค้าราคาถูกครับ จดจำระลึกไว้เสมอครับว่าของฟรีไม่มีในโลกครับ
อืม
แล้วก็ของถูกเนี่ย
อาของถูกที่ดีไม่มีจริง
มันจะต้องถูกอย่างมีเหตุผล
อา
ใช่ไหมฮะนะครับ
ค่ะ
มันมันเป็นตัวตัวตัวล่อเรานะครับ
ค่ะ
ต่อมาครับ หากซื้อสินค้าผ่าน Facebook ครับ ระวังระวังเพจปลอม ระวังเพจลอกเลียนแบบนะครับ โดยเพจจริงเนี่ยควรจะมีผู้ติดตามสูงนะครับ
อืม
ซึ่งผู้ติดตามสูงก็อีกแหละอาจจะไปซื้อเพจอื่นมา ที่มีผู้ติดตามสูงอยู่แล้วนะครับแล้วมาเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ อา
ก็ต้องดูไปที่การสร้างว่าเพจมันสร้างขึ้นมานานหรือยัง
ค่ะ
รายละเอียดการติดต่อร้านชัดเจนไหม สามารถโทรไปสอบถามได้ไหมนะครับ ความโปร่งใสของเพจเนี่ยว่ามีการเปลี่ยนชื่อมาก่อนไหมนะครับ
อืม
แล้วก็ผู้จัดการเพจเนี่ยอยู่ในต่างประเทศหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าสมมุติว่าเราเข้าไปดูใน Facebook แล้วเนี่ยเขามีการโพสต์ขายสินค้าตัวตุ๊กตา LABUBU ที่เราต้องการตัวนี้แล้วเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
นะครับ เราแชทคุยกับเขาแล้วโอนเงินไปเลยเนี่ยผมว่าประมาทเกินไปนะครับ
อืม
จากออนไลน์เนี่ยทำให้ออฟไลน์ วิธีการทำไงครับ ขอเบอร์โทรครับ
ค่ะ
ขอเบอร์โทร เออคุณน้องเอออะไรอย่างนั้นอย่างนี้พี่ขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่ขอโทรคุยหน่อยนะครับ
ค่ะ
โทรคุยหน่อยอย่างน้อยนะครับ เราจะได้เบอร์โทรศัพท์มา
อา
ซึ่งสามารถติดตามไปได้ว่าใครเป็นคนเปิดเบอร์อะไรอย่างไรต่อไปในอนาคต
ค่ะ
ได้หากเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
อืม
ก็ยังตรวจสอบได้นะฮะยังได้มีพยานหลักฐานเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยนะครับ ก็ให้ตรวจสอบในเรื่องของก่อนโอนเงินชำระสินค้า เราตกลงแล้ว
ค่ะ
เราทำตามขั้นตอนที่เราคุยกันแล้ว ที่เรานั่งดูกันอยู่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าจะโอนเงินแล้ว
อา ค่ะ
ขอเลขบัญชี
อา
ตกลงแล้วจะขอเลขบัญชี ได้เลขบัญชีมาปุ๊บ
ค่ะ
เอาชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชี ไปค้นหาก่อนครับว่าประวัติเป็นอย่างไร
อื ม ค่ะ
Google ได้เลยครับ blacklistseller dot com ได้เลย
ค่ะ
ฉลาดโอนนะครับ ฉลาดโอนเช็คก่อน dot com ของตำรวจไซเบอร์ก็ได้
อืม
ซึ่งเท่าที่ผมตรวจสอบในเพจ Facebook ที่เขาเตือนภัยกันเนี่ย ทุกคนเลยครับจะมาโพสต์ว่าเตือนภัยคนนี้โกง เตือนภัยคนนั้นโกงแล้วก็จะแนบรูปการคุยอะไรต่างๆนานารวมไปถึงสุดท้าย
อื ม ค่ะ
เขาจะโพสต์รูปที่เขาไปเช็คที่เช็คแล้วเนี่ยก็คือจาก blacklistseller dot com เนี่ย ชื่อนามสกุลเนี้ยก็จะหลอกแบบเนี้ยหลอกมาเต็มเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งมีคนเนี่ยเข้าไปเข้าไปแจ้งเตือนเนี่ยในกลุ่มเนี้ยเยอะมาก
อืม ค่ะ
ก็อยากจะถามว่าแล้วทำไมไม่เช็คก่อนก่อนจะโอนเงินนะครับ
อา
ใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
อ่าพอมาเช็คที่หลังปุ๊บก็มาเตือนภัยไอ้คนถัดไปก็รีบโอนเพราะกลัวจะไม่ได้ของ แล้วก็มาเตือนภัยอีกรอบหนึ่งว่าเช็คแล้วนะ
ค่ะ
บัญชีนี้นะโอนนะ อย่าไปโอนนะ
อา ค่ะ เออบางทีเหมือน
เพราะฉะนั้น
เหมือนมันเร่งรัดเหมือนกันนะ แบบว่าสีนี้มีอยู่ตัวเดียว ถ้าไม่รีบโอนเงินเนี่ย ถ้าคนอื่นใครโอนมาก่อนก็ได้ก่อนนะ อะไรแบบนี้ เออ มันก็เหมือนเร่งรัดเราเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ไหมฮะมันก็มีอยู่สี่อย่างที่ผมเคยบอกเสมอครับ ความโลภความกลัวความหลง
ค่ะ
และก็ความไม่รู้เท่าทันเทคโนโลยีสี่อย่างครับที่จะหลอกเราได้มีแค่นี้
เออ ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะไปหลงกลอันไหนมันใช่ไหมฮะความโลภ
อืม
นะครับโลภอยากได้ของความกลัวกลัวจะไม่ได้
ค่ะ
เห็นไหมฮะกลัวจะไม่ได้เนี่ยครับสองอย่างนะครับก็ถ้าครบองค์ประกอบก็โดนหลอกเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ อา
เช็คก่อนโอนนะครับเช็คก่อนโอนนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับผมว่าทำตามลักษณะนี้ก็จะปลอดภัยก็จะไม่โดนหลอกนะครับ
ค่ะ อืม ซึ่งจริง ๆรองก็ย้ำย้ำเนาะในเรื่องที่แบบว่าซื้อของผ่านเพจเนี่ยจะต้องดูยังไงบ้าง
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรเงี้ย เราย้ำกันทุกครั้งเลยเนาะ แต่ก็ยังมีคนแบบว่าตกเป็นเหยื่อนะคะรอง
ก็แปลว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเขายังไม่เข้าถึงข้อมูลที่เราได้คุยกัน
อ๋อไม่ได้ฟังเราอา
นะครับที่เราได้เล่าสู่กันฟังเนี่ย เขายังไม่ได้ฟังเราเขายังไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นต้องอยากฝากหรือว่าพี่น้องนะครับรถโดยสารสาธารณะรถแท็กซี่อะไรก็ตามที่เปิดอยู่ตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าท่านได้ฟังผู้โดยสารได้ฟังเอาเรื่องที่เราฟังวันนี้ไปเล่าให้คน
อา
ที่เรารักฟังนะครับในวงสนทนากินข้าวกลางวันเฮ้ยแกเธอฉันไปนั่งฟังมาเนี่ยเขามารายการเนี้ยเขาสอนอย่างเงี้ย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อา
จริงนะอย่าเพิ่งโอนนะใจเย็นๆโอนเช็คก่อนเอ้ยจะโอนเอาเลขบัญชีมาเอาชื่อนามสกุลมาเดี๋ยวเช็คใน
ค่ะ
Blacklist Seller ก่อนนะครับก็จะปลอดภัยได้บุญได้กุศลด้วยเนาะนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นประโยชน์
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อา ใช่ แล้วมีการไลฟ์ด้วยนะคะ
ครับ
ใครที่ดูตอนนี้เนี่ยแชร์ไปเยอะ ๆ ค่ะ จะได้เข้าถึงคนเยอะ ๆ จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อกันเนาะ
ครับช่วยกันครับไม่ใช่แค่ตุ๊กตา LABUBU ไอ้ที่เราสอนกันอยู่เนี่ยทุกอันครับที่เราแนะนำกันเนี่ยทุกอันทุกอย่าง
สารพัดอืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทุรงทุเรียนอะไรก็ตาม
หลักเกณฑ์การดูนี่คือเหมือนกันใช่ ค่ะ
ใช่ครับทุกอย่างครับทุกอย่างได้หมดครับ
นะหลักเกณฑ์การดูเหมือนกันเลย อา แล้วก็ไม่รีบ ไม่เชื่อ ไม่โอนนะ อย่างที่รองเนี่ยย้ำอยู่เสมอนะ แต่พี่ปุ้มเชื่อว่า
ครับ
คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยมันยังมีอยู่ไม่น้อย แต่พี่ปุ้มว่ามันก็น่าจะน้อยกว่ายุคก่อนเนาะ เพราะว่าคนฟังเราก็เยอะนะรอง
ครับผมลดลงครับตอนนี้ผู้เสียหายลดลงแต่ว่าผู้เสียหายจำนวนผู้ถูกหลอกลดลงแต่ปริมาณเงินเนี่ยมันสูงขึ้นเพราะว่าเขาไปเจาะจงหลอก
อืม อื
หลอกคนที่
ม
ตั้งใจเลยครับหลอกลงทุนหลอกอะไรพวกนี้มันจะเยอะนะครับ
ค่ะ อา
ก็
นะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ก็เรื่องของตุ๊กตา LABUBU ที่กำลังฮิตเลยทีเดียวนะ เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะมีไว้ครอบครองแล้วนะคะ แต่หลายคนที่อยากได้เนี่ย ก็อย่างที่รองบอกนะ ถ้าจะซื้อผ่าน Facebook อะไรก็ต้องระมัดระวังเนาะ อะ ท้ายสุดฝากเลยค่ะรอง
ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเพราะว่าเรื่องสำคัญที่สุดก็คือคำว่าไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะครับต่อด้วยการเช็คก่อนโอนนะครับเช็คก่อนโอนนะครับเพราะว่ายังมีผู้เสียหายจำนวนมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาช่วยกันนะครับสร้างการรู้เท่าทันกลโกงของไอ้พวกโจรออนไลน์เนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้เข้าใจแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อต่อไปนะครับก็ขอฝากทุกท่านช่วยติดตามรายการนะครับตำรวจไซเบอร์เตือนภัยของเราที่จัดกันอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางตำรวจไซเบอร์นะครับร่วมกับทางสว เอ็ม เก้าหนึ่งเนี่ยนะครับจะได้รู้เท่าทันกลโกงของไอ้พวกโจรออนไลน์พวกนี้นะครับแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับช่วยติดตาม
ค่ะ
Facebook แล้วก็ TikTok ของตำรวจไซเบอร์นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ขอฝากนิดนึงครับวันนี้บ่ายสาม นะครับติดตามเพจตำรวจไซเบอร์นะครับจะมีแถลงข่าวนะครับเรื่องใหญ่เลยนะครับ
อะฮะ โอ
เรา
้
จะแถลงข่าวเราสามารถยึดเงินสดได้กว่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านบาทนะครับ
โอ้โฮ ร้อยสิบเจ็ดล้านบาทเลยเหรอ?
เงินล้าน เงินล้านพี่ปุ้มหนึ่งร้อยสิบเจ็ดก้อนนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
วันนี้เราจะเอามาแถลงข่าวกันนะครับรวมไปถึงยึด
ค่ะ
รถยนต์หรูปอร์เช่หนึ่งคันครับ
อื้อฮื
มูลค่ากว่าแปดล้านบาทครับ
อ
นะครับ
ค่ะ
แล้วที่เราต้องติดตามเพราะอะไรครับเราจะนำทรัพย์สินพวกนี้มาเฉลี่ยคืนให้ผู้เสียหายที่โดนไอ้กลุ่มแก๊งเนี้ยหลอกลวง
อืม ค่ะ
นะครับมาเฉลี่ยคืนให้นะครับมากน้อยอย่างไรติดตามกันนะครับติดตามชมเพจ Facebook ตำรวจไซเบอร์ด้วยนะครับ
อาค่ะ ได้เลย จะโดนหลอกแบบไหน รูปแบบไหนยังไงเนี่ย คนที่เขาโดนหลอกใน ในเงินก้อนนี้เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะได้คืนแล้ว อย่างงั้นใช่ไหมคะ?
ถูกต้องครับเราจะมีการเฉลี่ยคืนโดยต้องก็มีโอกาสครับถูกต้องครับมีโอกาสได้เงินคืนก็ทางปปงเขาจะทำการตามกระบวนการขั้นตอนของเขาต่อไปครับผม
มีโอกาสอืม ค่ะ อา บ่าย สามโมงวันนี้ เดี๋ยว สวพ เก้าหนึ่ง เราก็จะเกาะติดข่าวเรื่องนี้ เพื่อที่จะนำมาเล่าคุณผู้ฟังด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ รองโต มีประโยชน์มาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ เจอกันใหม่ก็วันพุธหน้าเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับเดี๋ยวพุธหน้าเจอกันใหม่ครับผม
ได้เลย วันนี้ขอบคุณมาก พันตำรวจโทศักดิ์สิทธิ์ ชูบุญเรืองนะคะ รองผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าว เอ่อ และเครื่องมือพิเศษ บก.สอท ห้า ขอบคุณมาก ๆ เลย เจอกันใหม่วันพุธหน้าค่ะ
ขอบคุณครับพี่ปุ้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องราวดี ๆ แบบนี้คุณผู้ฟัง ฟังแล้วเนี่ยอย่าลืมนะ คืออย่า อย่าฟังแล้วก็เก็บเอาไว้คนเดียว อะไรเงี้ย ฉันไม่โดนหลอกแน่ อะไร เงี้ย <chuckles> ไม่ได้นะ ต้องแชร์ให้คนอื่นด้วย เพราะว่าอย่างที่รองบอกว่า อุ๊ย ได้บุญด้วยนะ นะคะ แชร์ด้วย หรือถ้าเกิดว่าใครที่ฟังเราตอนนี้เนี่ย จะพี่โชเฟอร์แท็กซี่ หรือว่าอยู่ในรถแท็กซี่ก็แล้วแต่เนี่ย มื้อเที่ยงนัดทานข้าวกับใครที่ไหนยังไงเนี่ย เอาไปเล่าต่อนะคะ เล่าต่อเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ แล้วก็บ่ายสามวันนี้เนี่ยจะมีการแถลงข่าวจากตำรวจไซเบอร์เตือนภัย โอ้ยเงินแบบ เป็นร้อยล้านเลยทีเดียวคุณผู้ฟังนะ สามารถยึดมาได้ ยังไงรายละเอียดติดตามได้ที่สวพเก้าหนึ่งเราด้วยนะคะ
รู้เท่าทันกลโกง เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพในช่วง ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย